วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุนิยมวิทยาเผยแพร่เส้นทางพายุไต้ฝุ่นโนรูที่ผ่านเวียดนามในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ก่อนจะเข้าสปป.ลาวและไทยในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ ทั้งนี้พายุไต้ฝุ่นโนรูบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ซึ่งคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางที่เมืองดานัง ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนเคลื่อนผ่านสปป.ลาวและเข้าสู่ด้านตะวันออกของภาคอีสาน บริเวณตอนบนของจังหวัดอุบลราชธานีและอำนาจเจริญ ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำ จากนั้นก็จะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคอีสานตอนกลาง ภาคกลางและภาคเหนือต่อไป ซึ่งอาจจะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณภาคอีสานตอนล่างบริเวณจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวโปรดเฝ้าระวังและติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดต่อไป